สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาทำเสื้อสูทนะครับลูกค้ามีปัญหากับเสื้อสูทนะครับตัวนี้มันคือแขนมันยาวและใหญ่คือตัวของสูทได้แล้วครับเป็นสูทลำลองครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับช่างหนึ่งให้ลูกค้าสวมใส่นะแล้วก็ประเมินงานเรียบร้อยก็ขึ้นเอาความยาวขึ้นประมาณ1 นิ้วนะครับแล้วก็ไล่ตั้งแต่ต้นแขนจนถึงปลายแขนครับอีกประมาณสัก ช่วงระยะหนึ่งก็ประมาณสัก1 นิ้วอะไรประมาณนั้นแต่ต้นแขนจนถึงปลายแขนนะครับช่างหนึ่งก็ประเมินนะครับให้สองข้างข้างมัน balance กันครับก็อย่างที่ช่างหนึ่งรีวิวให้เห็นนี่เองครับช่างหนึ่งทำงานแบบนี้ครับครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับเข้ามาใช้บริการครับเสื้อสูทมีปัญหาตรงที่ต้นแขนใหญ่นะครับใส่แล้วไม่หล่อไม่เท่ไม่ smart นั่นเองครับช่างหนึ่งก็เลยให้ลูกค้าลองนะครับเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ประเมินจากความรู้สึกลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มองจากให้ความคิดเห็นนะครับก็ช่างหนึ่งก็ประเมินงานก็คือเอาความยาวแขนขึ้นประมาณสัก1 นิ้วน่าจะลงตัวนะครับแล้วก็ส่วน ต้นแขนจนถึงปลายแขนช่างหนึ่งจะไล่ให้ใหม่หมดเลยนะครับงานนี้ช่างหนึ่งก็ต้องทำทั้งสองด้านเนาะมันมีซับในนะมันจะมีงานทั้งเย็บทั้งสอยนะครับตามที่ลูกค้าเห็น